คริสต์ต้นแบบวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับท่านนักบุญฟรังซิส เดอ ซาลเกิดในปี 1567 ที่เมืองซาวอย ประเทศฝรั่งเศส บิดาของท่านเป็นนักการทูตที่มีชื่อเสียง และครอบครัวของท่านนั้นมีความศรัทธาอย่างยิ่งต่อท่านนักบุญฟรังซิสแห่งอาซีซี ท่านมีความศรัทธาอย่างลึกซึ้งต่อพระนางมารี และได้ตัดสินใจลับๆที่จะถือโสด ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านต้องทะเลาะกับบิดาของท่าน เพราะบิดาของท่านได้จัดเตรียมงานแต่งงานไว้ให้แล้ว ในช่วงเวลานั้นเอง พระสังฆราชแห่งเมืองเจนีวา ได้ตั้งท่านให้ทำงานในพระศาสนาจักรของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทำให้ท่านตัดสินใจเรียนและรับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ในปี 1593 ก็มีชื่อเสียงโดดเด่นในการเป็นนักเทศน์และการทำงานอภิบาลคนจนและคนป่วย ที่สุดท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระสังฆราชแห่งเมืองเจนีวาในปี 1602 ท่านทำงานฟื้นฟูวัดวาอารามและคณะนักบวชในเมืองเจนีวา ท่านยังช่วยเหลือนักบุญเจนฟรังซิสเดอซังตานในการก่อตั้งคณะนักบวชหญิงอีกด้วย ท่านนั้นได้เสียชีวิตในปี 1622 และเพียง 3 ปีต่อมาท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักบุญ ท่านเป็นผู้วางรากฐานให้ชีวิตภายในของฆราวาส ท่านยังเขียนหนังสือชีวิตฝ่ายจิตที่เป็นคลาสสิกชื่อ Introduction to the Devout Life ซึ่งแปลว่าข้อแนะนำเบื้องต้นของชีวิตศรัทธา และมีคณะนักบวชมากมายหลายคณะที่ก่อตั้งขึ้นภายใต้ชื่ออุปถัมภ์ของท่านด้วย